สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ ใกล้หน้าเทศกาลแล้วนะคะ เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ สนใจผ้าไหมอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครมาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอทอด้วยไหมบ้านแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ เป็นไหมบ้านด้วยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ ผ้าพันคอชายครุยนะคะ มีชายครุยแบบนี้ค่ะ ผ้าพันคอมีขนาดประมาณนะคะ 30 เซนคูณ 2 เมตรค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ 800 บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละ 800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี เป็นผ้าพันคอนะคะ ผืนนี้ผ้าพันคอค่ะ ทอด้วยไหมบ้านแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ เทรนสีธรรมชาติค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าพันคอนะคะ ทอด้วยไหมบ้านสีธรรมชาติมีชายครุยนะคะ นี่ค่ะ อีกผืนหนึ่งนะคะ ผ้าพันคอค่ะ เป็นของฝากของที่ระลึกได้ค่ะ ผ้าพันคอไหมบ้านสวยๆค่ะ ผืนนี้ ผืนละ 800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าพันคอสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ผ้าพันคอนะคะ แต่ผืนใหญ่กว่านิดนึง ผืนนี้เป็นสีเคมีนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลายก้นหอยมีชายครุยนะคะ เนื้อทอด้วยไหมบ้านนะคะ ค่อนไปทางไหมเปลือกค่ะ นี่ค่ะ ผ้าพันคอผืนนี้ใหญ่หน่อยนะคะ จะใช้เป็นผืนนี้ใช้เป็นผ้าคลุมไหล่ได้เลยนะคะ ผืนนี้เกือบ 40 เซนนะคะ ประมาณค่ะ ใช้ครุยนะคะ เป็นผ้าพันคอค่ะ ท่านใดสนใจนะคะผืนละ 1,200 บาทนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ 1,200 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าพันคอสวยๆนะคะ ทอด้วยไหมบ้าน ค่อนไปทางไหมเปลือกค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้ผ้าพันคอนะคะขนาด ประมาณ40เซนนะคะคูณ2เมตรค่ะใช้ครุยค่ะผืนนี้เครือ ค่อนไปทางผสมสีแบบนี้นะคะเป็นลายเครือแบบนี้นะคะลาย ยาวๆนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าพันคอนะคะออกไปทางคลุมไหล่นะคะแต่เล็กกว่าคลุมไหล่ปกติประมาณ60เซนคูณ2เมตรนะคะแต่ผืนนี้เล็กกว่านะคะประมาณ40นะคะ ท่านใดสนใจนะคะผ้าพันคอผืนนี้ 1,200 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะผืนนี้ ขรึมดีนะคะออกไปทางดำนะคะ ดำน้ำเงินนะคะ เหลืองแดงเขียวนะคะสลับสีเยอะมากนะคะ สนใจ ทักมาค่ะพื้นต่อไปค่ะเป็นผ้า คลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ ขนาดประมาณ60เซนคูณ2เมตรนะคะผืนนี้เนื้อบางๆนิดนึง นี่ เนื้อบางๆนะคะ ตอนแรกก็ตั้งใจจะ นำไปทำ Eco Print นะคะแต่ยังไม่ได้ทำก็เลยเอามายกก่อนนะคะท่านใดชอบแบบนี้ก็รับแบบนี้ไปหรือจะรอ Eco Print ก็ได้นะคะ 1,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อบางๆนะคะไม่ได้หนานะคะเรียนก่อนค่ะเนื้อบาง ผืนต่อไปค่ะ อันนี้ครีมกว่านะคะผืนนี้เอาครีมนะคะ ครีมค่อนทางขาวค่ะ ตั้งใจจะนำไปทำ Eco Print นะคะแต่นำมายกก่อนนี่ เนื้อ บางๆนะคะครีมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 1,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผืนนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ครีมเข้มๆนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่อีกผืนค่ะ นี่ค่ะ 1,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่หลากสีเลยค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ออกโอรสนะคะ ส้มโอรสนิดๆค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ เนื้อบางเบา ผ้าไหมนะคะ ผืนนี้ ใช้ครุยค่ะ สนใจทักมานะคะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ชมพูค่ะ ผืนนี้สีชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นยกดอกนะคะ เป็นยกดอก เหมือนลูกแก้วใหญ่นะคะ แต่คนละแบบเลยค่ะ นี่ ผืนนี้นะคะ สีหวานอีกผืนหนึ่งคนละเนื้อกับผืนเมื่อกี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,200 บาทค่ะ ผืนนี้ 1,200 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อหนากว่านะคะ ผืนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ อีกผืนหนึ่ง ผ้าคลุมไหล่นะคะ อันนี้เอาเทานะคะเทาเงิน นี่ค่ะ สนใจนะคะทักมาค่ะ ผืนละ 1,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ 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 6 สีนะคะ มีให้เลือกสีละผืนเท่านั้นนะคะ นำมาให้เลือกสีละผืนเท่านั้น <laughs> จริงๆแล้วคือ 6 ผืนนี้จะเอาไปทำ Eco Print นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ยัง ไปแล้วแต่ไม่ได้ทำนะคะ มัวแต่ทำอย่างอื่น จะนัดเพื่อนไว้ทำนะคะ แล้วก็มัวแต่ทำภารกิจอื่นก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะยังไม่ได้มีเวลาทำพื้นต่อไปค่ะ ท่านไหนจะสนใจรับก็รับไปก่อนได้นะคะ พื้นต่อไปนะคะเป็นผ้าทอยกดอก ลีลาวดีทอด้วยไหมบ้าน สีสวยมากนะคะ และยกดอกแบบนี้ ตรงหน้าหนัง สวย เหลืองทองค่ะ สีเหลืองทองสวยๆเลย จออาจจะ เหมือนเหลืองอ่อนๆนะคะ ผืนนี้เหลืองทองนะคะ สีเหลืองทอง เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่ค่ะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี มีชายครุย ทอด้วยไหมบ้านนะคะ 1,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ช่วงนี้ผ้าคลุมไหล่ลายลีลาวดีหายากมากค่ะ คนทอไม่ทันขายค่ะ กว่าจะได้มาแต่ละผืนนะคะ กว่าแม่ค้าจะฉกมาได้แต่ละผืน นะคะ เหลืองทองสวยๆค่ะ ในกล้องอาจจะมองเป็นจืดๆนะคะ จริงๆเนื้อผ้าเหลืองทองนะคะ สวย ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่ผืนนี้สีอ่อนกว่านะคะ ผืนนี้เข้มกว่าค่ะ ผืนนี้เข้มกว่าผืนนี้นะคะ ผืนนี้สีอ่อนกว่าเหลืองอ่อนกว่านะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี มีชายครุยนะคะ ตรงนี้เหมือนหน้านางนะคะ สวย ยกได้สวยมากนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยค่ะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้สวยมาก ท่านใดสนใจนะคะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ถ้าสังเกตว่าผ้าไหนเอามาใหม่ๆ สังเกตค่ะมีรอย นี่รอยหัวม้วนนะคะ ม้วนเก็บ เพิ่งตัดออกจากกี่ใหม่ๆนะคะ แล้วเป็นกี่แบบโบราณด้วยค่ะ กี่แบบนี้คือกี่ หัวม้วนไหมเวลาทอเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยม ก็เลยจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ รอย สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ออกมา ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ อย่าลืม แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ